เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับดิฉัน Warkyrie วันนี้จะมาเล่น
Wow.
Valorant นะคะ เล่นตัวละคร Harbor หรืออีเกตาลิบันเนาะ ตำแหน่ง Controller หรือว่าสาย smoke นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าปล่อยคลื่นน้ำแตกเนี่ยจะเป็นยังไงท่อประปาแตกแบบน้ำฉ่ำวาวเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะก่อนรับชมนะคะ ทางช่องของ Warkyrie ขอแนะนำร้านเติมเกม Valorant Game Corner ให้บริการเติมเกมเติมไวตอบไวปลอดภัย1,000,000%และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะคะ กดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แอดไลน์ไปได้เลย เดี๋ยวไปดูในเกมเลยค่ะ let's go มาค่ะอีเกตาลิบัน มาอีดอก นี่นะคะ เดี๋ยว smoke ให้นะคะแม่ ดูดีหน้าเหมือนเกตาลิบันมาก อีดอก มาแล้วค่ะ ซื้อ skill 2 skill นี้ก่อนนะ ก็เล่น Harbor ไม่เป็นเลยอีดอก แต่อยากซื้อ skill จบนะ อันนี้เราได้ด่านตัวมันเองด้วยนะ อีดอกอีเกตาลิบันเนี่ย ด่านมันเนี่ยว้ายเนี่ยเห็นไหมเห็นหนังหน้าตาและสภาพหน้าบุรีมาก ขออนุญาตเหยียดนะคะ โอ้ยกูทำอะไรอ่ะ มันมาแล้ว อุ้ยอีคิวจอยเล่นเลย
Spike down A.
มึงอย่าแย่งปืนนะอีเศษ
Spike planted.
Weapon here.
เอาอีเศษ อีแก่
Message.
เลิศ
One enemy remaining.
เหลือนีออนตัวเดียว
มึงมาดูกูแล้วมึงมาทำได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกู
นี่ไพมั่นหรอไพมั่นหรอ อีกระเทยแก่เดี๋ยวเจอกู อีเศษเก็บ3หรือวะเลิศวะ อีเศษแล้วอีเศษมีปืนนะมึง นี่นะคะไพมั่น นี่นะคะ
Spike down mid. Last player standing.
อุ๊ย
วันนี้ แหวนเพชรฉันเอาผัวฉันคืนมา
เชี่ยเพื่อนตายหมดแล้ว
One enemy remaining.
พวกมึงมั่นอะไรกันคะวายกูเกือบเอ็ด <laughs> มาค่ะ อุ๊ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งแม่ รอแป๊บหนึ่งอ๋อยรอแป๊บหนึ่ง
Train hard. My ultimate is ready.
ไปเลยค่ะ ปล่อยน้ำว่าวไปแล้ว ว้าย โอ้ย
Last
เอาเลยค่ะตัวจับคนล้าน
Spike planted.
อุ๊ย อุ๊ยเอ็ดเลยเหรอ เออฉันบายออฟให้หรอต้องเล่นได้ ว้าวจ้ะ ปล่อยน้ำแล้ว เอาไงเดียแม่เอาไงเดียโอ๊ยอีดอกมันมาอาร์ตอะอีดอกมาหาแม่มึงเหรอ มันจะเข้าดอว่ะ
Spike planted.
มั่นพวกมึงอะมั่น ว้ายอีนิ้วนนทกอีดอก
One enemy remaining.
ว้ายตายซะอีนิ้วนนทกอีดอก เออกูเบ็ดเวอร์กูบอกเลยมาค่ะ
Reloading.
ไปเร็วทุกคนไปเร็ว
Enemy
อุ๊ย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 เออไผ่มั่นนะ
Healing
เออกูปิดอะไรก็ไม่รู้ว้าอีเจ็ดรถอ่ะ อีเจ็ดรถมากกูวางเลยกูว่ามันออกมาตรงนี้ มึงกูได้ยินเสียงอยู่บนหัว กู
One enemy remaining.
นี่นะคะหนูอย่ามั่นลูกเวลาหนูเล่นน่ะหนูอย่ามั่นอีดอกมั่นเฮียอะไรมึงเวลาเขาเล่นเขาให้เล็งหัวเนาะ จะมาลงมาเล็งตัวอะไรหนูไปค่ะแม่เดี๋ยวหนูนี่ ปิดอาละปิดอาละแม่
Blocking sight. Enemy spotted A.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย วันแฟรงค์ โอ้ยฉันโดนตันเออเห็นไหมล่ะ อุ๊ย
Standing.
กูมาแล้วค่ะมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอเกย์ตาลีบันไล่จับเย็ดอีดอกเจอกูแน่
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
อุ้ยยิงไม่โดน
Reloading. Enemy spotted B.
ปล่อยแล้วอู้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 
Reloading.
อู้อู้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
Ready? Reloading.
อุ้ยอยู่ข้างบน อีเศษน่าจะโดนอ่ะ เออน่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ในรูปคนโง่น่ะ อีดอก จบ
Attackers win.
จบแล้วเลิศเป็นไงล่ะ แม่เกตาลีบัน เบ็ดเพื่อน มาแล้วค่ะ อ่ะ smoke 2ตัวไปเลยสิคะ smoke 2ตัวแล้วไง เดี๋ยวฉันเล่นเป็น duelist เอง จบ ระวังนะ ไม่มีเลยอีดอกทอง อยู่ A นู่น ไปแล้วค่ะ นี่กำแพงปิดนะคะ ปิดไปเลย ไม่รู้ถึงไม่ถึงก็ปิดไปก่อน อุ้ยมันเข้ามาแล้วว่า B หรอ ไม่ B
เองก็เสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมันใช่เรื่องของมึงไหม
อีดอก
ไม่ใช่แต่มึงก็เสือกเพราะอะไร
Spike planted.
เนาะซันเอเอาพวกกูมาเป็นเหยื่อล่อเหรอ อีดอกทอง มึงเจอพลังเกตาลีบันโก เดี๋ยวมึงแป๊บนึง
One enemy remaining.
ว้า เออ ให้ตายบ้างเหอะอีดอก นี่กูยิงตะขาอีดอก Chamber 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 อัลฟา Chamber Chamber มึงกูเล่น Sheriff ไม่เป็นว้ยพูดตรงนี้เลยว่าเล่นไม่เป็นยิงโดนก็โดน ยิงโดนก็ฟลุกเราไม่ซื้อ skill ด้วยมันปะ
Spike down B.
มันปะกูอ่ะกูก็มั่นนะอีดอกกูก็มั่นนะอีดอกกูเล่นไม่เป็นมือ Sheriff บ้า lucky มากเมื่อกี้ยิงโดนคือ lucky ยิงไม่โดนก็คือ ก็ยิงไม่โดน
Spike down A.
อ๋อเล่น Sheriff ไม่เป็นแต่อยากหัดอ่ะหัดได้ปะหนูยังไม่ตายอะค่ะพี่หนูจะเปลี่ยนปืนทำไมอะคะ อุ้ยอีบิม smoke ทำไมเนี่ย ตายอีดอก กูมันจึ้งอยู่แล้วจ้าเกตาลิบันเนี่ย
Spike down A.
อุ้ย <laughs> มาใหม่ค่ะมาใหม่ค่ะ นี่นะคะไพมั่นอีดอกกระโดดทำไม วิหัวแตก คือมันโดนหัวไปแล้วว่า จะไปแย่งกูทำไมล่ะ
Reloading.
เอฟเคทำไมอะลูกแม่ไม่โอ้โห
Match point.
Spike down B.
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
Smells like victory.
เกมเนี้ยกูไม่ต้องทำหาเหวอะไรเลยจ้า เล่นโง่ๆเนี่ย เกมนี้ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรหรอกค่ะ เกมนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลย เกมนี้ก็คือเล่นโง่มาก ถ้าพูดจริงๆก็คือเล่นโง่มากก็คือแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย skill คลาสสิกกูยังไม่ได้ใช้สักราวเลยอีเหี้ยเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่น Harbor หรืออีเกตาลีบันปล่อยน้ำว่าวนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับร้านเติมเกม Game Corner นะคะ และอยากให้เล่นตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ จะพยายามทำคลิปและทำคอนเทนต์สนุกๆให้ดูกันเรื่อยๆนะแล้วเจอกันนะคะ bye